ครับสวัสดีครับนี่ก็คือเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับวันนี้นะครับเราก็มาสัญจรที่ร่มเกล้านะครับร้านจุ่มแซบหม้อดินยโสธรนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับเป็นน้องที่เคยสักไปแล้วครั้งแรกนะครับแล้ววันนี้ก็กลับมาสักครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวดีๆกับน้องกันนะครับขออนุญาตสอบถามชื่อเล่นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะ
น้องหลินนะครับ
ค่ะ
ก่อนแรกเอ่ยได้ได้ได้รู้จักเพจหมอปุญได้ยังไงครับผม
ก็เป็นอ่ารุ่นพี่แนะนำมาค่ะ ก็คือรุ่นพี่สักมาก่อนแล้วก็แนะนำให้มาที่เนี่ยค่ะ
เขาไปพูดแบบไหนครับเขาไปบอก
เขาบอกว่าอ่ะอันเนี้ยก็คือแบบว่าเหมือนก่อนรุ่นพี่ใช่ไหมเขาบอกว่ามันเหมือนมีเศรษฐมาอ่าเศรษฐีคนหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าเหมือนมีเป็นหมื่นล้านแนะนำให้เขามาสักที่นี่เหมือนแบบว่าเหมือนชีวิตเขาแบบว่าจากที่เขาเคยมีร้อยล้านแล้วมันก็แบบมาติดศูนย์อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยพอเขามาสักที่เนี่ยก็เหมือนชีวิตเขาค่อนข้างดีขึ้นตอนเนี้ยก็เหมือนแบบว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นที่เราไปเจอเขาอะเหมือนชีวิตเราก็แบบว่าเอ่อเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะก็เหมือนแบบเราก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ก็เลยมาที่เนี่ยค่ะก็ไป
ก็ น้องหลินทำทำอาชีพอะไรฮะ
เอ้ยใช่ อ่ะของหนูเหรอคะก็คือทำฟรีแลนซ์นะคะรับแบบอีเวนต์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฟรีแลนซ์อ๋อ แล้วก่อนหน้าที่จะมาสักเป็นยังไงบ้างครับก่อนนั้น
ก่อนหน้าที่จะมาสักเหรอคะมันก็แบบว่า มันเหมือนแบบที่มันเขาเรียกอะไรนะเหมือนมันมันทรงตัวเหมือนมันจะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
จับหลักยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่มันจับแบบมันจับหลักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอก็เลยอ่ะพี่เขาก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ใช่ไหมคะก็เลยลองมาดูเพราะว่าตอนแรกก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากสักไปแล้ว
หลังหลังจากที่สักขึ้นไปก็คือมันก็เหมือนมันมันค่อยๆดีขึ้นนะคะพี่ก็คือแบบว่า มันค่อยๆดีขึ้นมันมีโน่นมีนี่เข้ามาแบบอะไรเงี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เหมือนมันพุ่งแบบเป็นพุ่งแบบกราฟขึ้นอ่ะแต่มันไม่ใช่ว่าแบบสักปุ๊บดีปั๊บนะแต่คือเราก็ทำตามที่อ่าวิธีที่คุณหมอบอกอะค่ะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆเดือนทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราคิดอะไรไว้มันก็ได้เป็นอย่างที่เราแบบสมหวังที่เราแบบปรารถนาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้ว พอวันนี้เหตุผลก็คือความปังอะเนาะเลยเลยได้กลับ
ใช่ใช่
มามาสักซ้ำครั้งที่สอง
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หมออยากนิดนึงครับอยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังลังเลที่เขากำลังตัดสินใจอยู่เพิ่งรู้จักเพจของหมอปุญ
ก็ก็คือก็เขาเรียกอะไรนะก็คือถ้าจะให้แนะนำก็คือเหมือนก็ก็ก็เหมือนกันนะคะตอนแรกก็ลังเลอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าจะลองดูก็ไม่เสียหายแต่ถ้าถามว่าถ้าโดยตัวเองได้สัมผัสมาแล้วก็คือดีค่ะดีเลยชีวิตก็คือแบบว่าขึ้นมาเลยแค่สามเดือน
โอเคค่ะ แค่สามเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
งานก็เราปรับในเรื่องของอารมณ์จิตใจไหมครับโชคลาภมีไหม หรือหรือหรือปรับแค่เรื่องของงาน
อะไรนะคะ อ่ามันได้ทุกอย่างเลยเขาเขาเรียกว่ามันเข้ามาทุกทางเลยค่ะ
อ๋อโอเค
เหมือนแบบว่านอนอยู่เฉยๆเงินก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีทั้งแบบว่าถ้าจะให้พูดเรื่องจริงบอกว่ามีทั้งแบบว่าคนอุปถัมภ์ก็เข้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบขอเงินก็ได้เงินขออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ โอเคครับ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ครับจะเป็นสะพานบุญนะครับทุกคนได้เข้ามาดูนะครับได้ได้ฟังเรื่องราวของน้องหลินนะครับวันนี้ก็ทางทีมงานบ้านหมอปุญก็ขอ
ค่ะ อ่า
ขอบคุณครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคลิปในครั้งนี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ